สวัสดีครับวันนี้มาต่อวงจรวงจรค้างสภาวะปกติที่สองครับ จากแรงจ่ายลมขั้ว พี สี่ แล้ว มาเข้าที่ข้อต่อรวมครับ สายจะเก็บ มาเข้าขั้ว P วาล์วสามสามสอง ทำงานด้วยปุ่มกดกลับด้วยสปริงครับ ต่อมาจากข้อต่อรวมครับ แล้วก็ใส่ข้อต่อครับ มาเข้าขั้ว P ของวาล์วห้าสอง ใช้งานได้ลงกับด้วยสปริงครับ แล้ว แล้วก็มาขั้ว P ของวาล์วสามสองครับทำงานด้วยปุ่มกดกับด้วยสปริงครับ ต่อมาครับ ขั้ว A ของวาล์วสามสองครับ ขั้ว Y มาเข้าที่ขั้ว Y ของห้าสองครับ ผิดครับผิดผิดครับ ต่อมาครับ ขั้ว A ของสามสองครับ เข้ามาที่ขั้ว Z ของวาล์วห้าสองครับ ขั้ว A ของวาล์วขั้ว A ของวาล์วห้าสองครับ เข้าที่กระบอกสูบครับ
สองตัว
อีกอันขั้ว B ของวาล์วห้าสองครับ
ถ้าจำไม่ผิด
เข้าที่กระบอกสูบครับ เมื่อกดปุ่มครับจะทำให้กระบอกสูบทำงานครับ เมื่ออีกปุ่มหนึ่งแล้วกลับ ขอบคุณครับ